อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ เด็กๆนะคะ วันนี้มาเจอกับครูฟัดคนเดิมนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองอ่าเด็กๆยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเรียนกันในเรื่องของอะไรเอ่ย อ่าใช่ค่ะนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเราได้เรียนในเรื่องของการหาหรมนั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งการหาหรมเนี่ยเราสามารถหาได้กี่แบบเอ่ยเราสามารถหาได้นะคะสามแบบเนาะแบบแรกก็คือหาหาหรมโดยการ หาตัวหารร่วมอ่าแบบที่สองก็คือหาหรมโดยการแยกตัวประกอบ และแบบสุดท้ายก็คือหาหรมโดยการตั้งหารนั่นเองใช่ไหมคะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการหาคอรนอนั่นเองค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดปากกาและหนังสือเรียนของนักเรียนให้พร้อม แล้วเรามาเรียนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
การหาคอรนอเนี่ยนะคะก็มีสามรูปแบบเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนการหาหรมเลยนะคะ ซึ่งวิธีแรกของการ หาคอรนอนั้นก็คือการหาคอรนอโดยการหาผลคูณร่วมอ่าตรงนี้มันจะมีความแตกต่างอยู่กับการหาหรมใช่ไหมคะ ซึ่งหรมเนี่ยเราหารเนาะอันนี้ก็คือหาผลคูณร่วมนั่นเองนะคะ แบบที่สองนะคะก็คือการหาคอรนอโดยการแยกตัวประกอบนั่นเองค่ะ และแบบสุดท้ายนะคะก็คือการหาคอรนอโดยการหานั่นเองอ่าเรามีสามวิธีเหมือนกับการหาหรมเลยใช่ไหมคะเราลองมาดูวิธีแรกกันดีกว่าค่ะว่าเรายังจำกันได้ไหมหรือว่ายังมีความคล้ายคลึงกับการหาหรมไหมนั่นเอง การหาคอรนอโดยการหาผลคูณร่วม การหาผลคูณร่วมเป็นยังไงแล้วเอ่ย การหาผลคูณร่วม มันก็คือจำนวนนับเนี่ยที่หารด้วยจำนวนนับนั้นลงตัวนั่นเองใช่ไหมคะอ่าอย่างเช่นลองมาดูตัวอย่างข้อนี้กันก็บอกว่าหาคอรนอของสามและห้านั่นเองอ่ะลองวิธีทำกันค่ะ อันดับแรกใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาดูว่าจำนวนนับที่เป็นผลคูณของสามมันคืออะไรบ้าง อ่าตัวแรกก็คือสามนั่นเองใช่ไหมคะ ตัวที่สองนั้นก็คือหก หกเกิดจากอ่าสามเพิ่มขึ้นนะคะหนึ่งเท่านะคะ ก็คือเพิ่มทีละสามนั่นเองใช่ไหมคะ ผลคูณของสามเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นทีละสามใช่ไหมคะ ซึ่งสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า ตัวต่อไปก็คือสิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบ เป็นสามสิบอ่ะแล้วก็มันก็จะมีผลคูณไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ เราก็จะใช้สัญลักษณ์จุดสามจุดนี้นั่นเองนะคะ อ่า ในนี้ก็คือผลคูณของสามใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของผลคูณของอะไรต่อคะ ผลคูณของห้านั่นเอง ซึ่งผลคูณของห้านั่นก็คือเพิ่มทีละห้าใช่ไหมคะ มันก็คือ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า แล้วก็สามสิบ มันก็เพิ่มไปเรื่อยๆนั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้ จากจำนวนจำนวนนับที่เป็นผลคูณของสามแล้วก็ห้าเนี่ยนะคะ ผลคูณร่วมของมันเนี่ยนะคะ ที่เราเห็นได้นะคะ ก็คือตัวเลขอะไรเอ่ย ก็คือมีสิบห้าใช่ไหมคะ เลขที่เหมือนกันเนาะสิบห้าเลขสามสิบอ่า ด้านหลังมันก็ยังมีต่อนะคะ ทีนี้เราก็เลยมาเขียนว่าผลคูณร่วมของห้า สามและห้านั่นก็คือสิบห้าแล้วก็สามสิบแล้วก็มันก็จะมีเรื่อยๆนั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้ดังนั้นนะคะคอรนอของสามและห้านั้นก็คือสิบห้านะคะคอรนอของเรานั้นก็คือคูณ ตัวคูณร่วมน้อยตัวคูณร่วมน้อยนั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งตัวที่น้อยที่สุดนะคะก็คือสิบห้านั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็เลยตอบได้ว่าคอรนอของสามและห้านั้นก็คือ สิบห้านั่นเองอืมเข้าใจไหมเอ่ยอ่ะเราลองมาดูนะคะ ตัวอย่างอีกดีกว่า อ่ะข้อนี้นะคะเขาบอกว่าหาคอรนอของสี่และสิบสองอ่าในวิธีทำอันดับแรกเราทำอะไรเอ่ย เราก็หาผลคูณของสี่ก่อนใช่ไหมคะ ซึ่งผลคูณของสี่คืออะไรเอ่ย สี่ตัวที่สองก็คือ แปดนะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ พอไหมอ่ะพอก่อนนะคะ เรามาดูตัวต่อไป ตัวต่อไปเราก็หาผลคูณผลคูณของอะไรเอ่ย เราหาผลคูณของ สิบ สิบสองนั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งผลคูณของสิบสองมีอะไรบ้าง ก็มีสิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ เอ๊ะ เราก็เห็นแล้วนะคะว่ามันมีตัวเลขที่เหมือนกันอยู่นะคะ ดังนั้นนะคะ แสดงว่า แสดงว่าอะไร ผลคูณร่วมของสี่และสิบสองนั่นก็คือ ก็คืออะไรเอ่ย ก็คือสิบสอง ใช่ไหมคะ มีสิบสอง มียี่สิบสี่ อ่า นะคะ แล้วมันก็จะมีอีกใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้น คอรนอของสี่และสิบสองคืออะไร ก็คือสิบ
เราก็สามารถ
สองสามารถตอบได้เลยว่าคือสิบสองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูโจทย์ข้อนี้กันต่อค่ะ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า หาคอรนอของ หก แปด และ สิบสอง ใช่ไหมคะอ่านะคะเราก็เข้าสู่วิธีทำเลยค่ะ อันดับแรกใช่ไหมคะ เราก็ต้องหาผลคูณของหกอ่า ผลคูณของหกคืออะไรบ้างเอ่ย ผลคูณของหกก็คือมีหก เห็นไหมคะเอาลองท่องแม่หกกันเลยค่ะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก พอแล้วยัง พอก่อนละกันเนาะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ เราหาผลคูณของหกแล้ว เราหาผลคูณของอะไรกันต่อเอ่ย เราหาผลคูณของ แปดนั่นเองอ่ะผลคูณของแปดเราก็ ท่องแม่เลขเลย ท่องสูตรคูณเลยก็คือแม่แปดใช่ไหมคะ ก็คือแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบอ่ะพอแค่นี้ก่อน นะคะ เราได้ผลคูณของหก ผลคูณของแปดแล้ว ตัวสุดท้ายก็คือผลคูณของ สิบสองนั่นเองอ่าเราท่องแม่สิบสองเลยค่ะ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปดอ่าพอแค่นี้ก่อนนะคะ มันเกินไปเยอะแล้ว อ่าทีนี้เราได้ครบสามตัวใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าดีกว่าเนาะว่าผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดเลยนะคะ ของนะคะหก แปด และสิบสองนั้นคืออะไรอ่า ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดนั้นก็คืออะไรคะ ก็คือคอรนอนั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคอรนอของหก แปด และสิบสองคืออะไรเอ่ย ก็คือ ยี่สิบสี่ ไหมยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นั่นเองอ่าก็คือ ยี่สิบสี่นั่นเอง
อ่า
เราก็ตอบได้เลยใช่ไหมคะว่ายี่สิบสี่ ต่อไปค่ะเมื่อกี้ใช่ไหมคะเราเราหาคอรนอโดยการหาผลคูณร่วมใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูแบบที่สองกันซึ่งแบบที่สองเนี่ยเราหาคอรคอรนอโดยการแยกตัวประกอบเราจำการแยกตัวประกอบได้ไหมเอ่ยอ่าการที่เราจะแยกตัวประกอบได้เนี่ยใช่ไหมคะตัวประกอบของมันก็ต้องเป็นตัวประกอบเฉพาะนั่นเองใช่ไหมคะต้องเป็นตัวเลขตัวเลขเฉพาะอ่ะเราลองมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างข้อนี้เขาบอกว่าหาคอรนอของสิบสองและ ยี่สิบสี่ ทีนี้ นะคะเข้าสู่วิธีทำนะคะเราก็เอาแต่ละตัวใช่ไหมคะแต่ละตัวเลขเนี่ยมาแยกประกอบนะตัวเลขแรกของเราก็คือ สิบสอง อ่ะสิบสองเนี่ยสามารถแยกได้นะคะแยกตัวประกอบเป็นอะไรได้เอ่ยเราเดี๋ยวครูจะลองตั้งนะคะตั้งเป็นเอ่อแผนผังต้นไม้เราจำได้ไหมสิบสองมันเกิดจาก สองคูณหกและหกยังไม่ใช่ใช่ไหมคะเราก็ต้องแยกออกเป็นสองคูณสามนั่นเองใช่ไหมคะดังนั้นสิบสองก็จะเท่ากับ สองคูณสองคูณสามตรงนี้นั่นเองใช่ไหมคะจำได้ไหมเอ่ยอ่ะตัวต่อไปก็คือยี่สิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่ยี่สิบสี่อ่ะแยกเลยค่ะสองอะไรกับได้ยี่สิบสี่ สองคูณสิบสองได้ยี่สิบสี่ สิบสองเกิดจากสองคูณกับหกและหกนั้นเกิดจากสองคูณสามนั่นเองนะคะดังนั้นยี่สิบสี่ก็เกิดจากสองคูณสอง คูณสองคูณสามนั่นเองใช่ไหมคะดังนั้นคอรนอของสิบสองและยี่สิบสี่ก็คืออะไรเอ่ย ก็คืออะไรคะเราเราก็ต้องดูก่อนใช่ไหมคะว่าอ่ามันมีตัวเลขที่เหมือนกันอยู่ใช่ไหมคะก็คือ สองคูณสองเนี่ยใช่ไหมคะอ่าทีนี้สามก็เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่าสองคูณ สองคูณ สองคูณสามนั่นเองซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยซึ่งมีค่าเท่ากับยี่สิบสี่ดังนั้นเราก็ตอบเลยค่ะว่า ยี่สิบ สี่นั่นเองอีกข้อหนึ่งค่ะมาดูนะคะตัวอย่างข้อนี้เขาบอกว่าหาคอรนอของแปดและสามสิบสองอ่าเข้าสู่วิธีทำเลยเราก็แยกตัวประกอบของแปดก่อนใช่ไหมคะ แปดเกิดจากอะไรเอ่ยอ่าแยกเลยค่ะ แปดนะคะเกิดจากสองคูณกับ สี่ สี่เกิดจากสองคูณสองนั่นเองนะคะดังนั้นแปดเนี่ยนะคะสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น สองคูณสองคูณสองนั่นเองนะคะ สามสิบสองนะคะสามสิบสองนะคะเกิดจาก อะไรคะสองคูณอะไรเอ่ยสองคูณสิบหกและสิบหกเนี้ยแยกได้เป็นสองคูณแปดใช่ไหมคะแปดเนี่ยก็แยกได้อีกก็คือสองคูณสี่และสี่ก็คือสองคูณสองนั่นเองอ่ะมีทั้งหมดกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ สามสิบสองเนี่ย เกิดจากสองเนี่ยคูณกันห้าครั้งนั่นเองดังนั้นอ่ะดังนั้น คอรนอ ของแปดแล้วก็สามสิบสองเนี่ยคืออะไรเอ่ยก็คือคือเท่าไหร่อะคะสองอ่าในตรงนี้คือเหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วก็มีสองนี้มาเพิ่มดังนั้นคอรนอของแปดและสามสิบสองก็คือ สองคูณสองคูณสองใช่ไหมคะที่เหมือนกันทั้งสองและแปดเนาะแล้วก็ที่เหลืออีกก็คือสองคูณสองนั่นเองดังนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบสองอ่าเราก็เลย ตอบได้ว่า สามสิบ สองนั่นเอง ได้ไหมเอ่ยอ่ะลองดูอีกสักข้อหนึ่ง ข้อนี้เขาบอกว่าหาคอรนอของสิบห้า ยี่สิบห้าแล้วก็สามสิบอ่ะวิธีทำค่ะ เราก็หาสิบห้าก่อนใช่ไหมคะสิบห้าเนี่ยเกิดจากสิบห้าเกิดจากอะไรนะ สิบห้านะคะเกิดจากสามคูณห้านั่นเองและสามกับห้าเนี่ยก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้วใช่ไหมคะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบห้าเกิดจากอะไรนะ ห้า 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 ยี่สิบห้านั่นเองซึ่งห้าก็เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมคะตัวสุดท้ายอ่ะสามสิบ อ่ะถ้าดูดูถ้าดูตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะห้าใช่ไหมมันสามารถคูณนะคะ กับจำนวนบางจำนวนได้อยู่อ่ะสามสิบลองแยกสามสิบดูสามสิบเนี่ยห้าคูณอะไรนะ ห้าคูณหกใช่ไหมคะห้า หก สามสิบและหกเนี่ยเกิดจาก สองคูณสามนั่นเองอ่าแสดงว่านะคะสามสิบก็คือห้าคูณสองคูณสามทีนี้เราลองมาเช็คดูนะคะแต่ละตัวตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสามตัวก็คืออะไรเอ่ยก็คือห้านั่นเองใช่ไหมคะอ่าทีนี้นะคะมันจะมีสามนะคะสิบห้ามันจะมีสามแล้วก็สามสิบก็จะมีสามใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมคะสามกับสามเนี่ยเออเราก็มารวมกันได้เนาะคะแล้วก็จะมีเศษอีกก็คือห้าแล้วก็สองนั่นเองเราก็สามารถที่จะเอามาเขียนได้นะคะว่าก็คือ ห้า คูณ สามนะคะคูณสองคูณห้านั่นเองเนาะก็คือเลขห้าเนี่ยก็คือจำนวนที่เหมือนกันทั้งสามตัวแล้วก็สามนี่ก็คือเหมือนกันสองตัวใช่ไหมคะแล้วก็ ตัวที่เหลือก็เอามาเขียนดังนั้นก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบอ่าแล้วเราก็ตอบได้เลยว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเอง
อ่าต่อไปนะคะวิธีสุดท้ายของการหาคอรนอก็คือ การหาคอรนอโดยการตั้งหารนั่นเองใช่ไหมคะเรายังจำกันได้ไหมเอ่ยว่าหาคอรมอเนี่ยเราตั้งหารยังไงและนะคะ การหาคอรนอเนี่ยเราก็ตั้งหารเหมือนกันเลยนะคะเรามาดูตัวอย่างข้อนี้กันนะคะเขาบอกว่าหาคอรนอของ แปดและยี่สิบนั่นเอง
อ่านะคะ เราก็ตั้งหารเลยใช่ไหมคะ เราก็ตั้งอะไรเอ่ย เราตั้งแปดแล้วก็ยี่สิบใช่ไหมคะ แล้วก็หารสั้นเลยนะคะแปดและยี่สิบอะไรหารลงตัวบ้างเอ่ยสี่ สี่หารลงตัวไหมคะสี่หารลงตัวใช่ไหมคะอืมทีนี้สี่ อะไรได้แปดเอ่ยสี่สองแปด สี่ห้ายี่สิบอ่ามีอะไรหารลงตัวของทั้งสองนี้อีกบ้าง ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะคอรนอของสิบสองและยี่สิบสี่เนี่ยนะคะก็คือ ก็คืออะไรเอ่ยตอนหอรมอใช่ไหมคะจำได้ใช่ไหมคะว่าเราเอาเฉพาะตัวที่อยู่ด้านหน้านี้ ใช่ไหม แต่ในส่วนของคอรนอนะคะ เราจะเอาทั้งหมดเลย นะคะ ซึ่งนั้นก็คือ สี่ สอง แล้วก็ห้านั่นเอง เขียนเลยค่ะก็คือ สี่คูณสองคูณ ห้านะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสี่ สอง แปด แปด ห้า สี่สิบนั่นเองนะคะ เราก็ตอบเลยค่ะว่า สี่ สิบ อ่า ได้ไหมเอ่ย ลองดูอีกข้อค่ะ ข้อนี้ก็บอกว่า หาคอรนอของสิบแปดและ สี่สิบสองนะคะ เราตั้งหารได้เลยนะคะ ก็คือ สิบแปดกับเท่าไหร่เอ่ยสี่สิบสองนะคะ ตั้งหารสั้น อ่า เอ๊ะตัวเลขอะไรหารลงตัวบ้างนะ หกค่ะอ่ะหกนะคะหกอะไรได้สิบแปดเอ่ยหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปดอ่า หกอะไรได้สิบสองนะ หก เจ็ด สี่สิบสองนั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่หารสามและเจ็ดได้ลงตัวแล้วนะคะ เรา ก็สามารถนะคะบอกได้ว่าดังนั้นเนี่ยคอรนอของสิบแปดและสี่สิบสองนั่นก็คือ หกคูณ สามคูณเจ็ดนั่นเองนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบหกนั่นเองนะคะ ตอบเลยค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบหกค่ะ อีกข้อหนึ่งดีกว่าค่ะ นะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าหาคอรนอของเก้า ยี่สิบห้าแล้วก็เท่าไหร่คะ สี่สิบห้านั่นเองอ่าเราก็สามารถตั้งได้เลยใช่ไหมคะ ก็คือ เก้า ยี่สิบห้าแล้วก็สี่สิบห้า อ่ะตั้งหารสั้นเลยค่ะ เก้า ยี่สิบห้า สี่สิบห้า เอ๊ะ มันน่าจะหารลงตัวทั้งหมดอะไม่ได้เนาะ แต่ว่าตัวเลขหนึ่งที่มันสามารถที่มันสามารถหารได้ลงตัวนะคะ สองตัวเนาะ ก็คือเก้ากับสี่สิบห้านี่ก็คือแม่เก้านั่นเองนะคะ เก้า สามารถหารเก้าได้ลงตัวก็คือเก้า หนึ่ง เก้า หารยี่สิบห้าลงตัวไหม ไม่ได้นะคะ ก็ยี่สิบห้าเรายกตั้งไว้ก่อนนะ ทีนี้เราดูว่าเก้าอะไรได้สิบห้า เก้า ห้า สี่สิบห้า นะคะ อ่า ทีนี้นะคะเราก็เหลืออีกใช่ไหมคะ ก็คือยี่สิบห้ากับห้าเนาะ ยี่สิบห้ากับห้าอะไรหารลงตัว ห้านะคะ ห้า หารยี่สิบห้าได้ลงตัวนะคะ หนึ่งเรายกไว้เหมือนเดิมเลยเนาะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า แล้วก็ ห้า หนึ่ง ห้า นั่นเอง อ่า ทีนี้เราก็สามารถหาคำตอบได้แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ย คอรคอรนอของยี่สิบห้า เก้า ยี่สิบห้า และสี่สิบห้า นั้นก็คือ เก้า คูณ ห้า คูณ หนึ่ง คูณ ห้า คูณ หนึ่ง นั่นเองนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ซึ่งมีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ เราก็ตอบได้เลยค่ะว่าเป็น สองร้อยยี่สิบห้า อ่า ทันไหมเอ่ย นะคะ ในส่วนของการหาคอรนอใช่ไหมคะ เมื่อกี้นะคะครูจากที่ครูได้ยกตัวอย่างให้พวกเราได้ดูไปเนี่ยมันมีสามวิธีใช่ไหมเอ่ย วิธีแรกของเราก็คืออะไรคะ ก็คือการหาคอรนอโดยหาผลคูณร่วมใช่ไหมคะ และแบบที่สองเนี่ยก็คือแยกตัวประกอบ และแบบสุดท้ายเมื่อกี้ก็คือการหาคอรนอโดยการหารนั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะในการหาคอรนอเนี่ยนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะใช้ทั้งสามวิธีเนี่ยในการหาคอรนอนั่นเองนะคะในส่วนของแบบฝึกหัดเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะในในคาบถัดไปนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็อยากให้พวกเราเนี่ยได้ลองนะคะ ฝึกทำตามไปกับครูนั่นเองนะคะ ในระหว่างที่นักเรียนฝึกทำเนี่ยนักเรียนก็สามารถหยุดวิดีโอของนักเรียนได้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันคาบหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์